ว่า12 13ก็ลูกงามโซฟา แล้ว14 15ก็ใจใจกลายตาม16 17หน่วยเหมือนเป็ดแม่น้ำ18 19ลูกเป็นเต้าเต็มตัว เวลาตอนนี้ก็รู้สึกหนาวหนาวใจเต้นตึกแล้วนอนนึกปวดหัว ว่ารุงไกลกันแล้วนี่ใจก็สั่นรัว พลิกตัวกลิ้งกลับก็นอนหลับไม่ลง เปรี้ยวแกงกาแล้วหน้าปีนู่นุยกับ เกลียวแกงกาน้องพลิกหน้าพลิกหลัง ยันจังบาลอมจัดปาดร้อน พอได้กระเจ้าเจ้านอนเน่าพะวงเป็นกายไล่โรคโชคไม่อำนวย กลางคืนนอนยิ่งกะจิตได้ยิ่งใจยุ่งพอตอนหัวรุงปีเอ็นมุงหวยหวย โชคจะตาน้องก็พาสวยจนป่านนี้ยังไม่มีกูนอนหนาวไม่ไกลกอดน้ำหยอดตัวกุด ยามดาวที่สุดน้องนอนมุดกับพ่อ แต่น้อยจนใหญ่น้องไม่เคยกอดนอนหนาวไงตายนึกเรื่องใจปากรัว แม่เจกลัวไรตากายใจบอกพี่กูยังไม่มีจะว่าที่เป็นผัว แต่งานต่อใดเราจะได้ย้ายแกงหัวออกปากแม่ครัวมา300 คนน้องกินไรจะเอาใจคนรวย เอาไม้ละกลวยกินคืนลาสามน หรือว่าน้องสาวกินเครือยาวค่อยล้นเบี้ยวเบี้ยวย่นย่นกระดอคนไม้ตาง กูแย่กันใจเกิดขึ้น อันมาทางนี้ก่อนลูกอย่าไปควังไอ้พวกนั้น เราเข้ามาอยู่ในวัดในว่าวัดถึงความดีมาวัดความชั่วกัน กราบนมัสการท่านอาจารย์จ๋าเจริญพรลูกจันทราทิพย์ กราบนมัสการกับอาจารย์ วัดดีลูกนายนู่นุยเป็นทุกข์เป็นทุกข์ลูกนะครับ กราบนมัสการกับอาจารย์ วัดดีลูกนายเทงไม่ใช่ลูกกับเนี่ยพอมันเร็วครับ ลูกอยู่เรือนไม่ได้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวันก่อนกับองค์หญิงได้พลัดพรากจากพระนางเจ้าพิมพาวัน
ค่ะ
และก็ควาชายวงสุริยันเป็นเวลา15 ปีกว่า เจอยักษ์ที่กลางป่าจะหลวงพ่อ ในที่สุดก็โจรเชตาการพาลูกมาเลี้ยงจนเจริญวัยกระรู้ความเป็นเศร้า
ค่ะ
ทีนี้ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งวันนี้โจรเชตาการตายไปแล้ว ก็นายนุยนายเทงเมื่อก่อนก็อาชีพเป็นโจรครับ นายนู่นุยก็ถือว่าในเมื่อโจรเชตาการตายไปแล้วก็พาองค์ยิ่งเข้าวัด เพราะเราถือว่าการแกมาวัดนี้ดีได้เข้ามาสัมผัสรสพระธรรมจะไม่ลุกใช่ครับ พระธรรมเกิดไรในนู่นุยพระธรรมคือคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนเราเกิดมายังน้อยแล้วต้องถือให้ได้คือศีลห้านับถือศาสนาพุทธ บางคนบอกเพื่อนว่านับถือศาสนาพุทธศีลห้าข้อทองไม่ได้ครับ แต่ภาย50ร่องตัวรู้จักชาติ ทีนี้อาตมาตามไหนนู่นนุยที่วัด กับว่าคนกับมนุษย์แตกต่างกันหรือ คนก็คือยิ่งอย่าโตจองหอโง่หัง ลืมคำมั่นสัญญาช่อราชบังล่วงช่อล่วงบังราชนี่ก็เรียกว่าคน กินบนเรือนขี้ลังคา ถ้ามนุษย์คือสัตว์ประเสริฐมีคุณธรรมเข้าวัดเข้าว่ารู้หน้าที่การงาน นี่ก็เรียกมนุษย์ หน้าตาเหมือนกันแต่ความรู้สึกนึกคิดไม่เหมือนกัน โอ้เก่งดูจดไว้มั่งตา ปักใจกูร้อนมึงปี ทีนี้บอกแล้วว่าคนเราความช่วยไม่คงที่ความดีมันคงทน ความดีไม่มีใกล้แต่อยากได้ให้ทำเอาเอง คนเราโง่หรือว่าฉลาดสังเกตได้จากคำพูดปากคือประตูคอยเปิดรับศัตรูอยู่ตลอดเวลา อาตมาที่ตามในนู่นนุยที่ว่าสีนาคอคอนึงว่าปรือห้ามฆ่าสัตว์ ทีนี้มาเปรียบเทียบระหว่างสัตว์กับคนที่ไหนนู่นนุย แต่ละวันนี้สัตว์ตายกี่ศพมันฆ่ากันมากมายสัตว์ไม่ค่อยฆ่าตายครับนี่มาควัดชิงโดกมู่ พอได้โดกมู่ไปคลดแล้วไม่ครับมันไม่แก่อากาศก้อยแต่คนลงอบตลงท่อจอพอเพเพื่อนจึงไปยิงเขา ลงนั่งชื่อพิมพ์ไม่เว้นแต่ละวัน สิ้นข้อหนึ่งอามาฆ่าสัตว์คนกับสัตว์ในดีว่าสัตว์ดีว่า ข้อท้องห้ามหลักทรัพย์จ่าย อาตมาตามในนู่นนุยที่ว่าเกือกงานซบมันแก่รุ่นคนหลักว่ามาหลัก คนเป้ ได้เกลือของน้ำไปใส่คนเหลวบากว่าแต่ว่าก็เอง กูนึกว่ามึงถุมแหละ โลเปลือเห็นเหยียบเกือกนี่ไม่แก่ลวกพอคูณนี่หรอก แกพามาแควดคอ ซีลคอห้ามขาดห้ามหลักทรัพย์ครับคิดแล้วกัสัตว์ดีว่าปลอดสัตว์ไม่จำหลักเกือก ข้อสามมาปรับปลึกพิษในกามสัตว์ไม่ค่อยมีพิษหลูพิษเมีย แต่คนเอาผงอาดครับ เอาไปพวกเพื่อนเมียเพื่อนเอาหลังคนบอกพวกไม่อยู่บ้านซอยฮี่คุณ <laughs> อย่างแม่เพื่อไอ้พี่นี่มันยาบนาเกลียด เกลียดกูนี่มาเห็นคนบ้านเราไหมพอพวกลงตัดยางแล้วเด้งเด้งอยู่กับไก่โจ้ ข้อนี้กษัตริย์ดีว่าเหล่า ก็พูดแต่กษัตริย์ไม่แก่มันแต่เป็นพูดไม่ได้หรอก กษัตริย์ดีว่า มันสื่อสัตย์ต่อเจ้าข้องมาตลอดกินข้าวไม่แก่มัน ต่อไรยศแต่คนนะกินบนเลือดขี้ลังคา ข้อห้านายนุ่ยห้ามดื่มสุราไปเลย สัตว์กินเหล้าไหมไม่กินคนกินผงเปื่อนเจอก็กินตัวเองไม่ว่าเจอ ไม่ได้แล่งค่อยนะ กูแล่งคนเจ้าว่างไม่ได้แล่งคนแก่นี้นะ โจกตีโจกตีอย่าสู้เปื่อนสู้ผงตัวเองไม่อดซื้อ ไอ้ได้ดีว่าสัตว์ดีว่าเป้ เสี้ยนต่างอาก็สัตว์ดีว่าครับ ถ้าสัตว์ดีว่าอาตมาเรียกนายนู่หน่วยไหวมาหน่วยโกรธไม่โกรธ อ๋อเรื่องนี้เราพูดกันแล้ว ว่ารอ พบกันแล้วเล็กลากับตาไม่พ่อย ไอ้เราแกตามไรต่อเป้ว่าเราต้องการเป็นสิทธิดีแต่กันแล้วว่าเรื่องรอบเตือน ทีนี้องค์ยิ่งจันทราทิพย์ลูกจำไว้นะวันนี้พอใจเจ้าจากวัด ลูกจะได้ไปสื่อหมาเสด็จแม่ชายแต่ต้องหยุดจากการเป็นโจร นายนู่นนุยนายเทงก็ต้องไปกับองค์ยิ่งเพื่อความปลอดภัย ผู้ยิ่งช่วยทุกวันไปไหนมาไหนไม่ปลอดภัยคดีข่มขืนเกิดบ่อยนะ ทีนี้นายนู่นนุยการเดินทางไปครั้งนี้ก็ช่วยดูแลองค์ยิ่ง แล้วสักวันหนึ่งจะได้พาพี่นุ้ยเข้าไปสู่วังในเมื่อเจอเสด็จแม่พี่จะต้องมีงานทำที่ดี พี่เรียนจบชั้นไหนคะได้ชั้นหนึ่งครึ่งวัน ซอยเครียดครูตีครูบ้า ตามเลยพอเราตอบไม่ได้ตีพอเราตามแกตอบไม่โต มึงตามครูอะปรือกูตามว่าคุณครูในทะเลมีอะไร แกว่ามีปลามีหอยมีปูโตกปิด มีอะไรในเลในทะเลมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง ตามเราพอเราตอบไม่ได้ตี กูกลับบ้านเดี๋ยวว่าง คิดว่ากูครูย้ายไปข้อกับแม่กูตามมน คอยมึงมาโรงเรียนไปข้อเกลือกลับกูหลักเกลือกไปกัน พบกันแล้วทำกับกู เออนู่นนุ่ยเก่งโอ้ไม่ มึงจำมาจากกันที่มาอยู่เมื่อไรอาจารย์อย่าทำเต้านักเรียนตัวนั้น แต่เล่นดีกูควังแต่กูกับกูฉลาดเหมือนกัน ถ้าบอกกับเด็กเจ้าเจ้าเดี๋ยวปูดปลอบเออบอกกับเราแยกเป็นปี กว่างบ้าง ไปอ่านชอบไหนเดี๋ยวก็นำไหว้พระขอเองอีตายญาติรูปตรงก็ไม่ได้ตนทวดเช็ดองค์500ไม่แก่กูนินตา ไม่กูไม่นำไหว้พระรอยนำไม่คู่ได้พืชสิ้นดู กลานปี้ ลำบากหน่อยนะเออพออ่านคนจนแล้วไม่ไกลไป คนเราก้าวมาอยู่ในวัดต้องสร้างส่วนบุญกันพูดเลยสร้างส่วนบุญเล่นข้อข้าวโบมีส่วนยางเด็กโย แรงมาหยัดแม่เลย พบกัน โลเบิกหน้าได้ต่อด้วยส่วนบุญพี่อันก็ คนเราต้องตัดเหลวถึงกิเลสปูเหลวตัดถึงกิเลสอันกูว่าถ้ามียางสัก50 เพศเหลวไม่ใจบวชแต่พี่นี้ แต่นี่บวชเพราะไม่ได้ มาเล่แก่ๆที่เหลวกูแจงให้ตายโอ้งแกงให้กูตายที่เอาวะเอาวะเอาวะ จนแกงกูที่กูวันหัวจนทิ้งเคยตายขอเราวะ เพลงเขาแย่ ตามมาเจ้ เพลงเขาแย่ อย่าเที่ยวลบหน่อย แต่อาจารย์เราศักดิ์สิทธิ์อยู่ยัง ศักดิ์สิทธิ์แล้วความศักดิ์สิทธิ์กูให้เจ้าบ้านควัง วันโกนนาเจ้ากูมาโค้พยันนางควัก แต่ว่าเอาไปตาลูกพาไปไหว้แก่บ้านรับรองใกล้ก้องดี นาเจ้าได้พยันไปไหว้ใกล้ชาติตู้เย็นโม่กวยกว่า ตุลาตัดปัดลุ่ม พยันศักดิ์สิทธิ์เป่พกเด้งแลหนุ่ย เกลียดกี่หน้า บอกกับเด็กเจ้าเจ้าเดี๋ยวพูดโปรอาจารย์เราอย่าอยู่วัดเราเลยได้ยังแต่เด็กยิ่ง เชื่อมได้พระทุกวัน กูไม่ว่าเจ็ดเคย เจ็ดเคยเราโดนตายเร็วนี่ เกลียดจริงเกลียด พอคนจนบนไปแล้วไม่ใจใจ ไปหนังชวดกุศลาคำเอ้ยถึงเจอโบ ซอยก็คลานคอเองก็เลย พอกูใช่ละ แกมีตายโหง แล้วกลางคืนนอนเอ้ยมันกับรถยนต์สตาร์ทไม่ติด ไม่รู้ตัวไหนตายสักที ถ้ามาเร่งจับเร็ว นอนเอ้ยปัดปลื้มมันรถยนต์สตาร์ทไม่ติดกลางคืน แต่พอเนี้ย เมื่อกับรถยนต์หม้อแบตเตอรี่หมดกวย เกลียดนี่แม่ไม่ตาย อ่านคนจนแล้วไม่ไก่ใจชวดเจ้ ถ้าพออ่านคนรวยแต่แล้วชวดเต็มเสียงโคสลาตามมา โคสลาตามมา อาปะโอ้ย บาที่โลโค มั่วหมดแล้วกูเล่มั่วหมดแล้วไปลูกไปจันสาธิปาไปพ้นจากวัดจากว่ากูรำคาญ ชาติเครียด อุบาท ปนี้จ้างนู่จ้างนี่จ้างจ้าลาไปเรียน ไม่รู้จ้างต่ำปี จ้างกลัวจันราคา3.7 ล้าน ตรงไหนก็เด็กก็ตา สร้างต่ำปี เปรตแล้วกูหยิกครุ่นจำหยิกที่ ต่ำเต้าเรียกว่าวัดเองว่ายิดเลยหยิก ไม่ใช่วัดเองก็เหมือนวัดเองเพราะกูดูแล ให้กินอะไรเลย ตัดหญ้าให้กินเหมือนวัวชนเนอะ วัดกินอะไรด้วยหนุ่ยโอ้วัดกินติ้นกินปลาปลาเลย ตำเปลือโตดก็เลยไม่โตดเด็กลงเออ กูไม่ได้แล่งวัดเมานะ นี่กูแลกเรื่องนั่งนะ โอ้แกเรากินก้อยเคยต้องโตดกินเนื้อหมูโตดก็กินติ้นก็โตดกันแล้ว ไม่มันโตดก็มกติ้นกิน ไปมกขี้แม่มึงตัว ไปลูกจันทราค่ะ และสักวันหนึ่งในเมื่อเจอพี่วงสุริยันเจอเสด็จแม่ลูกจะกลับมาลูกกลับลาท่านอาจารย์ลูกไปแล้วไปลูกเจริญพรไปพี่หนูหนุ่ยพี่เท่ง ไปในลาว ลานไปกูบวชว่า โอ้วอนมาแต่น้อย วัดเมาแกต้นนุ่น บวชกันชาติเลียว ชาตินักจอย ไปก่อนน้องแกนเด้อ ลูกเคยบุญมั่งวันนี้ ให้ลำบากกูแรงไม่ได้ไกลพวกนี้ นี่ถ้าก็บุญจันข้าวเลยตำเพื่อหน่อย อย่าท่าได้ไหม ได้กูอย่าท่าแล้วก็กูไม่แก่ภาษาบาลีไม่ต้องแปล สักเดียวกูสักพี่มึงลงเลย เอาอย่าท่าอย่าถาวันลิงวันมา อิ่มแล้วก็ลากลับวัดกลับว่าขอยมากินเหล้า ก็สูบยาข้าวก็ข้าวกินกัน ก็พัดไส้หมูที่อยู่ในครัว ก็เครื่องในวัวต้มไส้ใบม่วงไส้ยามปีล่วงมาเตอเจ้างาน อย่าเช้าอย่าโฉอย่าโถอย่าถา สับปีติโยดมโคไส้เปล่า น้ำเต้ากินร้อยบัวลอยกินดีน้ำจุบเคยจีลาที่ไม่กิน ผาวันตูเต หน้าเตดกูรอยอ้อ เป็นพระนักเทศมาต้าน ทีนี้มึงเชื่อกันละทุกวันน่ายาก นี่แต่เทศกูเทศมาอาจารย์ดูกูมาเทศธรรมดาเหมือนพระบ้านเรา แต่กูสร้างรถเก๋งสักคันเลยกูถือเว้นตาดำใส่ก็โอ้ แล้วกูจัดงานยกโจกว่าเลยไอ้ยาได้ดังเป็นธรรมาสเลยร้อย เทศได้ไปจัดข้องบูชาเทศมา ไปบอกกูจงมา เอาไรมั่งบ้าปลูตูบเตียนดอกไม้ได้ตัง หา ตังข้าวโรยหา คอยเอาเดียวนั่งลึกได้แน่ไม่ต้องก้องใจ เอาขึ้นนาโบลงติดเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ เป็นวุ้ย ภะคะวะโตอะระหะโตตัสสะ ว่าเหยียดแม่กามตรงเลย นับจำเดิมก่อนพระพุทธองค์ยังทรงมีพระเวสสันดรกับพระนางมัทรีตั้งครองได้อยู่ป่าดงพงไพร พออยู่มาในวันนี้พระเวสสันดรเข้าไปเลยในครัวเคยเกลือก็ไม่มี หัวหอมหัวเทียมก็หมดก็ได้สั่งกับน้องมัทรีว่าน้องมัทรี ค่ะ วันนี้พี่จะออกไปตลาดเธออยู่ทางนี้นะพากใหญ่ใครมาจูบแก้มใหญ่ใครมาลูบบงใหญ่ใครมาแควก พี่จะลำนำเป็นคำกลอนก่อนจะลาจะเทศนาแบบมหาชาติละละมัทรี วันนี้พี่จะลาลาน้องมัทรีนะน้องอยู่ทางนี้นะน้องนะ อย่าเลแต่โทรทัศน์ไอ้จองซ้ำจองเก่าไอ้โทรทัศน์น้ำหนาวเล่นแต่เกมโชว์บาเลือด รายการดีๆไม่เคยมีไอ้เด็กเล่เด็กไทยปัญญาอ่อนไอ้นั่งสารคดีรายการธรรมะธรรมบู5 นาทีไอ้พอรายการพี่พี่แล้วทั้งวัน จะลำนำเป็นคำกลอนก่อนจะลา พระเวสสันดร พระเวสสันดรจากจรวันนี้ ลานางมาตี ข้าวดองพองปลายพอละลากรากไม้ดังไฟเฟืองไฟ เอามาขวากตามไว้พี่จะไปอาวรไปตาพี่หลวง อย่าห่วงบัดนี้ น้องอยู่ทางนี้จะนั่งกินนอน จะเปิดทีวี ดูหนังละคร มัตตีพักผ่อน นั่งนอนสบายใจ พระเวสสันดร สั่งโคลนเมียรักโอ้ โอ้ โอ้ บนหนุ่ยบน อย่ายิงไอ้โต๊ะกูเว้ย โล34อย่าลืมนะโอจ้องนะประมาณตีหนึ่ง สั่งข้าวผัดใบลูกโคคนละห่อนะ เพราะเรากินทุกคืนคืนไหนไม่ได้กินแล้วมันหิวอะ เอ้ยแม่กาก๋วยเตี๋ยวมาฮอทดอกไปต่อได้ที่เว้ย ไปหนองป้า ตำแต่เรื่องอุบาท ลูกหลานลือเล่เพื่อสนุกได้ยาวเป็นตัวอย่าง ไม่ได้ทุกวันต้องคิดจากการวัดศาสนานี่ก็โจมตี ไอ้พระเทงที่มันอุบาท เป็นควางควาง แล้วมึงก็เวอเต้นแล้วมึงบนกูเถอะ เราเป็นพระถ้าไม่รับนิบุญก็น่าเกลียด พอล่วงนั้นก็เร่งจริง ตามชาวบ้านนายพามาถือปืนปรีด ปี ไอ้นั้นกูว่าจะโดไม่ตายไม่แก่บวช มึงเชื่อกู แต่แกเด่นแก่ตัว เปรตนี่นะเถงนะไม่รู้วะ อย่าไปเที่ยวรบแกไม่รบได้พี่ เดี๋ยวมันจำไว้กว่าป้าเลยกูจุดคุดคืนนะ เรามาจุดร่องคนนะเถงคลานกู เปรต กบยากจริง กับคนจนแล้วไม่กับคนรวยทันที นะเถง ไม่รู้ ไปกระดูบาทปนีไป มาทำเรื่องเสื่อมเสียเนี่ยนี่ครูตารามพี่น้องเออวัด นี่ทุกคนเพราะคนไม่กล้าวัดปล่อยเบือนี่ ตัวเองแข็งหนักหน้า ทำไรไม่วิวัฒนาการมั้ง ตามใจไก่บนไปกั้นก้าวแน่อย่าจ้าปี้ ก็เอาได้ลอยๆมาเดี๋ยวจันจัด พอจากบ้านนี้ครับอยากครับก็ตายโยมรับสิ้นคน ปราวัดอะไรแกไม่จ่ายก็ขึ้นมั้ง สิ้นพาไปทำพี่ได้ ไป ไม่ไปเนี่ย ไม่ไปไม่ไป ไป ล่อเลยอย่ามาห่อกันเร็วกัน ใหญ่เปรตนี่ก่อนอะไร รบแต่ดูนุ้ยมารบกูบ้า เปรตพ่อ กูไม่ใช่นุ้ยอัน ไปเลยไปโบโซไป ไม่มึงมาเด็ก นี่มันตาปันนี่กับกู ไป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  ได้ยินไหมแล้วไม่ต้องมาถ้าอยากอุบาทไม่ต้องมา ลาก่อนนะจ๊ะพุทธมานสว่างวง อุบาทแล้ว อย่าร้องไห้ เธอไม่เข้าใจในคำว่ารักหรอก ตกเป็นทาสรักมันแสนจะทรมาน ไม่ได้บ้ากู พจมานจ๋า หม่อมแม่ด่าเธอทุกวัน พี่ฝากชายน้อยด้วย พี่กลับมาเราจะได้วิวากันบ้านสายทองจะต้องเป็นของเธอ เธอนี่เป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร เห็นไหมน้ำตาเธอคลอเบ้า เธออย่าร้องไห้สิ3 เดือนพี่จะกลับมาวิวากับเธอ พี่ลาก่อนพจมานพี่ขวากชายน้อยด้วย พี่ชายกลางว้า มาเถิดพี่เราปากกาย มาเถิดปีเราปากกายแล้วนี่บุกใต้ป่ากว่าซื้อมาถ้าไม่พบ บอกว่าไม่ลบละ กุมารีคิดไปเศร้าใจจังแล้วตั้งจันซา ไว้ที่ป่าไพร มาตั้งจันซาใจ ไว้ป่าไพร
2 ทุ่มครึ่งก็มา ตี 2 กว่าก็ไป ไม่เห็นพูดอะไร เฝ้าเที่ยวไปเที่ยวมา ไม่เห็นจีบนักร้อง ไม่เห็นคล้องมาลัย ไม่เห็นยิ้มไกล คงจะไม่ถูกตา หรืออกหักครั้งนี้ จึงไม่มีแฟนใหม่ หรือมานั่งคอยใคร เฝ้าเวียงไปมองมา บอกสักหน่อยได้ไหม สี่ห้องใจของ มีใครจับใครจอง เป็นคู่ครองแอบอิง ซื่อจริงๆไหมเนี่ย พี่ไม่เคยหลอกผู้หญิง เชื่อได้จริงไหมนั้น พี่ไม่เคยผ่านผู้หญิง จับมือก็ไม่เคย ผูกตัวก็ไม่เคย หอมแก้มก็ไม่เคย เคยมา เคยมา เราก็เริ่มตายใจ จะเหลืออะไรยกให้ฟรีๆ3 ทุ่มครึ่งก็มา ตี 2 กว่าไม่มี หลอกเราช้ำชีวิตเป็นอย่างนี้เรื่อยมา เราก็เฝ้าแต่คอยคอยจนเบื่อรัก6 โมงก็ไม่มา นอนน้ำตาตกใน
ฟ้าชายวงสุริยันนายแก้วนายทอง ยังไม่ได้ทราบข่าวเรื่องพระนางเจ้าพิมพาวันกับฟ้าหญิงจันทรา เขาจะคิดไงต่อไปท่านติดตามสารนิยายของเราต่อครับ
จับมือก็ไม่เคย ผูกตัวก็ไม่เคย หอมแก้มก็ไม่เคยเคยมา เคยมา เราก็เริ่มตายใจจะเหลืออะไรยกให้ฟรีๆ3 ทุ่มครึ่งไม่มา ตี 2 กว่าไม่มี หลอกเราช้ำชีวิตเป็นอย่างนี้เรื่อยมา เราก็เฝ้าแต่คอยคอยจนเบื่อรัก6 โมงก็ไม่มา นอนน้ำตาตกใน
ว่าไล่วันแล้วนี่เราบุกป่าไพรป่าเศร้าใจถึงจนนี้ ว่าทุกวีวัน แฟนเราสร้างปางไหนว่าก็ไม่รู้ ตนสู้ดวงแก่ตา พี่ทองหน้ามาเปรพัน ลำบากกายและใจว่าไปทุกวัน จะเกตกันทุกใจ ว่าไม่บายเลยงอแดดร้อนหนักเราปักกาย ว่าทองเอ้ยรอ ไม่สบายใจ นี่พวกเราไม่ได้ทราบเลยว่าตอนนี้เสด็จแม่และก็น้องจันทราทิพย์อยู่ที่ไหน น้องพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาครั้งคราวได้น้ำตาคลอเบาครับ อย่าคิดมากับผมถือว่าผมรักน้องตลอดไป สัญญากับน้องแล้วไปจนกว่าได้พบหมอแม่ น้องได้กินผมได้กินน้องทุกผมทุกน้องทุกผมทุกถ้าน้องตายผมอย่าป่วยครับ เว้นคำอะไรก็ไม่รู้พี่แก้วพี่ทอง ต้องมาพลัดพรากจากเสด็จแม่ นี่คนเราในแก้วจาดเกิดมามีเวรติดตัวตุกเป้ <laughs> อย่าว่าแต่คนตุกขนาดรถ10 ล้ออย่างตุกเลย